ลำดับเริ่มต้นนะครับผมให้ขอกราบเรียนเชิญครูยงยุทธนะครับเป็นครูผู้สอนได้สะท้อนผลเป็นคนแรกครับ
ก็จากการจัดการเรียนการสอนนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ พีเรียดเดียว ซึ่ง การสอนเพียงเพียงหนึ่งคาบนั้น ในคาบนี้เนี่ยเราหวังให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้เกี่ยวกับการนำหลักปรัชญาไปใช้ นะครับในในชีวิตจริงของเขาก็คือการ สอนร้อยละ ทีนี้ การเรียนการสอนในวันนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ เนื่องจากว่าปกติเนี่ยเราอยู่กับเด็กเนี่ยเราจะอยู่กันแค่ห้อง เล็กๆ แต่วันนี้พอมีหลายคนมาจ้องเนี่ยเด็กก็เลยรู้สึกเกรงแล้วก็ไม่ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ นะครับแต่ถามว่าบรรลุเป้าหมายไหมก็บรรลุเป้าหมายอยู่ระดับหนึ่งนะครับว่าเด็กสามารถคิดแล้วก็ตัดสินใจได้ภายใต้หลักหลักคิด คือเราจะพยายามเน้นอยู่เสมอว่าเด็กต้องคิดอย่างมีเหตุผล และเหตุผลนั้นต้องสมเหตุสมผล นะครับก่อนที่เราเขาจะตัดสินใจ และในการตัดสินใจของเขาแต่ละครั้งเนี่ยก็จะต้องมีข้อมูลเพียงพอ นะครับเป้าหมายของของการเรียนการสอนของ ของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะเน้นให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการคิด เพราะว่าการคิดเนี่ยจะช่วยให้เขา อยู่ในโลกของการเปลี่ยนแปลง นะได้อย่างดีและอย่างปลอดภัย แล้วเขาก็จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้น โดยไม่เกิดผลกระทบกับตัวเขาเท่าเท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็ กระบวนการคิดนี้เองก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่ คิดว่า จะช่วยให้เด็กเนี่ยสามารถเตรียมตัวเข้าสู่อาเซียนได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามอาเซียนเข้ามาในปีสองปีนี้เนี่ย เด็กจะอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงได้อย่าง มีเหตุมีผล แล้วก็ มีกระบวนการคิดในการแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาอีกมากมาย นะครับ คิดว่าวันนี้เนี่ยก็ประสบผลสำเร็จอยู่ในระดับหนึ่ง
ครับลำดับถัดไปนะครับท่านที่สองครับเป็นครูผู้สังเกตจากโรงเรียนแม่พริกโรงเรียน ผมพูดถูกแล้วครับโรงเรียนแม่พริกวิทยานะครับอาจารย์โกวินเจียไพบูลย์นะครับขอเชิญสะท้อนผลชั้นเรียนนะครับ
กับท่านผู้ทรงคุณวุฒินะครับท่านอาจารย์ดรเจนสมุทรแล้วก็ท่าน อาจารย์ทุกท่านนะครับ สำหรับการทำหน้าที่สังเกตการการสอนในวันนี้นะครับก็ต้องเรียนว่าเป็นครั้งแรกนะครับในการที่ได้มีโอกาสเข้ามา Open Class นะฮะ สำหรับในส่วนของการสะท้อน หรือการสรุปประเด็นนะครับจากการสังเกตชั้นเรียนนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์กองทุนได้ เรียนไปแล้วนะครับว่าชั้นเรียนในวันนี้ไม่ดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นแล้ว มีข้อจำกัดหลายๆด้านนะครับ จาก การสังเกตนะครับ วันในวันนี้เนี่ยนะครับชั้นเรียนมัธยมนะครับได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องของร้อยละในชีวิตประจำวันนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่สังเกตเห็นก็คือว่า จะมีการใช้สถานการณ์นะครับสถานการณ์ที่ที่กระตุ้นให้ผู้เรียนได้เกิดกระบวนการคิดนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์ยงยุทธได้ได้เน้นไปแล้วว่าจะเน้นที่กระบวนการคิดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในสถานการณ์ที่ท่านอาจารย์ยงยุทธได้นำมาให้นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมเนี่ยจะเน้นไปที่กระบวนการคิด เป็นหลักนะครับ แต่ในด้วยความเคารพนะครับในในส่วนหนึ่งนะครับที่สังเกตเห็นก็คือว่า ตรงนี้เนี่ยถ้าหากมีการพูดถึงหรือทบทวนในเรื่องของความรู้เดิมเกี่ยวกับกระบวนการคิดร้อยละนะครับทราบว่าวันนี้เป็นการใช้ ร้อยละในชีวิตประจำวันนะครับแต่ว่าในในในหลักของ อที่อยากจะสะท้อนก็คือว่าอาจจะมีผู้เรียนบางคนเนี่ยที่ยังอาจจะไม่เข้าใจในหลักของการคิดร้อยละนะครับซึ่งเป็นหลักที่เป็นการเรียนรู้เพิ่มเติมมาในวันนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากเรามีการทบทวนความรู้เดิมเกี่ยวกับการคิดร้อยละเข้าไป นะครับเพื่อนำมาสู่การ การทำกิจกรรมในชั่วโมงนี้นะครับเพราะเขาสามารถที่จะคิดกระบวนการร้อยละได้อย่างถูกต้องแล้วเนี่ย การทำกิจกรรมก็จะบรรลุผลนะครับเพราะว่า มองว่าในในส่วนของผู้เรียนบางบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจในเรื่องของกระบวนการคิดร้อยละอย่างชัดเจน เท่าที่ควรนะครับ ต่อไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือที่ที่มองเห็นนะครับจาก ครับผมสรุปแล้วนะครับวันนี้นะครับที่ เห็นได้ชัดเจนก็คือว่าอาจารย์ได้จัดกิจกรรมที่เน้นให้คิดแล้วก็มี กระบวนการ สอนที่เหมาะสมโดยอย่างยิ่งการสรุปเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในตอนท้ายด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณอาจารย์ประวินเป็นอย่างสูงนะครับ ต่อไปนะครับท่านที่สามเป็นครูผู้สังเกตในวันนี้นะครับ จากโรงเรียนศรีวิชัยวิทยา อาจารย์วรินทร์รอดบำเลอนะครับ ก็ขอเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะต้องขอ ขอบคุณอาจารย์ที่เปิดโอกาสให้เราได้มาเรียนรู้กับอาจารย์นะคะก็จริงๆแล้วอยากชื่นชมอาจารย์ว่าในชุดคำถามที่อาจารย์นำมาให้นักเรียนได้ฝึกกระบวนการคิดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นชุดคำถามที่ดีมากๆนะคะดีจนเราคิดว่าคิดว่าน่าจะเป็นการ วัดผลประเมินผลนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการนำร้อยละไปใช้ในประยุกต์ใช้และก็บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดูกิจกรรมในภาพวันนี้นะคะ ใครจุดจุดหมายใหญ่น่าจะเป็นประเด็นนี้นะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนก็อย่างที่อาจารย์ได้พูดว่าอาจารย์อาจจะเติมในเรื่องของการทบทวนบทเรียนสักนิดหนึ่งนะคะทีนี้เรามามองประเด็นว่านั่นคือการทบทวนความรู้เดิมถูกไหมคะสำหรับความรู้ที่อาจารย์ให้ ความรู้ที่อาจารย์ให้อาจจะเป็นการให้แบบให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์เองใช่ไหมคะแต่ว่าเรามามองความรู้ใหม่ที่ได้รับทางคณิตศาสตร์การสอนคณิตศาสตร์นั้นอาจารย์คงจะต้องมุ่งประเด็นในเรื่องสาระที่อาจารย์สอนความรู้เดิมความรู้ที่อาจารย์ให้และนักเรียนสามารถได้ความรู้ใหม่อะไรที่จะนำไปใช้อย่างประเด็นนี้อาจารย์ปริญญาจะเติมตรงนิดนึงนะคะอาจารย์เน้นคำว่าโดยมากร้อยละที่อาจารย์ให้เป็นร้อยละที่ง่ายๆเด็กสามารถที่จะบอกได้ว่าห้าร้อยร้อยละสิบคืออะไร ใช่ไหมฮะร้อยละสิบเนี่ยมันได้เท่าไหร่เราถ้าเกิดจากทุนแปดร้อยร้อยละสิบมันได้เท่าไหร่ตรงนี้นักเรียนจะเกิดความรู้ใหม่ในการที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันว่าซื้อแล้วสิบเปอร์เซ็นต์มองปั๊บเลยว่ามันต้องเป็นห้าสิบถ้าเป็นแปดร้อยมันต้องเป็นแปดสิบเพราะฉะนั้นการเรียนรู้เนี่ยมันจะต้องสามอย่างประกอบกันความรู้เดิมความรู้ที่คุณครูให้แล้วก็ความรู้ที่เด็กสามารถทำกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่จะเกิดความรู้เองขึ้นมาใหม่นะคะทีนี้ ต้องต้องชื่นชมอาจารย์อาจารย์มีเทคนิคในการสร้างวินัยนะคะมีการเทคนิคการสร้างวินัยดีมากๆแต่ว่าอยากอาจารย์มองดูว่าอันนี้มันก็ดีนะคะแต่ว่าอยากจะเติมนิดนึงค่ะว่าจะเห็นว่าการสอนเนี่ยชุดคำถามที่ให้นักเรียนฝึกเนี่ยมากมายมากเยอะค่ะเยอะแต่เป็นคำถามที่ดีถ้าอาจารย์ใช้กระบวนการกระบวนการ พี บี แอล เข้าไปอาจารย์แบ่งกลุ่มกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มหนึ่งคิดสถานการณ์นี้กลุ่มสองคิดสถานการณ์นี้มีการแลกเปลี่ยนแล้วก็นำเสนอนะคะชุดคำถามที่ให้ถ้าน้อยลงกว่านี้นิดหนึ่งนะคะต้องชื่นชมอาจารย์มากว่าเด็กของอาจารย์เนี่ยเป็นนักเรียนพอเพียงจริงๆเพราะเขาสามารถนำความรู้ไปใช้ได้นะคะต้องต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่เปิดโอกาสให้เราได้วิเคราะห์นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านอาจารย์วารินเป็นอย่างสูงนะครับลำดับถัดไปก็เป็นการสะท้อนผลจากผู้ทรงคุณวุฒิจากมูลนิธิสยามกัมมาจลครับคุณปิยพรมันทจิตครับขอกราบเรียนเชิญครับ ก็ได้ครับ
ดิฉันขออนุญาตเป็นคนสุดท้ายได้ไหมคะและไม่ใช่นักคณิตศาสตร์ดิฉันอาจจะมีมุมมองแตกต่างจากท่านนั้นก็เลยอยากฟังนักคณิตศาสตร์ พูดให้จบก่อนค่ะฉันได้เรียนรู้จากท่านด้วยค่ะขออนุญาตค่ะ
ครับ ครับ ก็ขอ เรียนเชิญท่านอาจารย์ดรอัญชลีตนานนท์นะครับท่านผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เมื่อเช้าผมลืมแนะนำท่านแบบว่าท่านอาจารย์ดรอัญชลีตนานนท์เป็นหัวหน้าโครงการพัฒนาวิชาชีพครูคณิตศาสตร์ โดยใช้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียนหรือ Lesson Study และวิธีการแบบเปิดหรือ Open Approach ในเขตพื้นที่การศึกษาภาคเหนือ ครับท่านอาจารย์จะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง Lesson Study และ Open Approach ที่ใช้ในการพัฒนาวิชาชีพครูมาตลอดระยะเวลาช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ในท่านจะได้มีโอกาสได้ให้ข้อเสนอแนะกับชั้นเรียนในวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะท่าน แล้วก็คุณครู จริงๆแล้วฉันก็คงไม่ได้จะคอมเมนต์อะไรมากมายนะคะ เพียงแต่อยากจะให้พวกเราช่วยดูว่า แนวทางการสอนที่อาจารย์ยุทธใช้เนี่ยเมื่อเราดูไปเราจะเริ่มมองเห็นภาพของแพทเทิร์นการสอนของอาจารย์ ว่าจะมีลักษณะของการที่ให้ โจทย์โจทย์ปัญหานักเรียนไป แล้วก็ให้นักเรียนคิดคือมันจะมีแพทเทิร์นของการสอนซึ่ง ฉันสังเกตดูฉันก็ไม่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 ได้ก็เรียนรู้จากอาจารย์ยงยุทธเนี่ยนะคะว่าอาจารย์ยงยุทธใช้วิธียังไงถึงให้นักเรียนเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงโดยการพูดเน้นย้ำ กับนักเรียนอยู่ตลอดเวลาอันนี้ดูตามตามชั้นเรียนที่ดูนะคะจะมีการเน้นย้ำตลอดเวลานักเรียนก็คิดของนักเรียนจะเป็นคู่เป็นกลุ่มหรืออะไรแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการ ที่จะเรียกให้นักเรียนเสนอความคิดเห็นหรือเสนอแนวคิดนะคะอันนี้อันนี้เป็นภาพรวมของของชั้นเรียนคณิตศาสตร์ที่ที่ฉันดูนะคะ ทีนี้ไอ้ตัววัฒนธรรมชั้นเรียนหรือว่าสิ่งที่มันเกิดหรือหรือรูปแบบการสอนในของแต่ละที่แต่ละแห่งเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องไปให้ความสนใจว่าจริงๆเราลองกลับไปดูซิว่าเวลาเราสอนที่โรงเรียนเราทำอย่างไร ทีนี้ในประเด็นของของตัวคณิตศาสตร์เองนะคะ อาจารย์ยุทธได้ได้พูดตั้งแต่ตอนแนะนำแผนแล้วว่าจะเน้นเรื่องกระบวนการคิด นี่อาจจะมีข้อคิดเห็นนิดหน่อยนะคะว่าตัวโจทย์หรืออะไรต่างๆเนี่ย การเรียนรู้ของนักเรียนซึ่งจะเกิดขึ้นตอนที่ให้นักเรียนคิดเนี่ยฉันคิดว่า ท่านครูผู้สอนหรืออาจารย์ยุทธอาจจะต้องเดินไปดูว่าเด็กๆเขียนอะไร ลงไปนะเพราะเราจะเห็นรูปแบบเท่าที่ฉันดูนะคะจะเห็นรูปแบบการคำนวณเหมือนทำโจทย์ที่ครูคณิตศาสตร์ทุกคนเห็น พื้นที่มีแค่นี้เขียนยาวๆบางคนก็เขียนเป็นลักษณะสั้นๆเพื่อจะใช้ในการตัดสินใจคือคือภาพพวกนี้มันเป็นภาพที่คิดว่าครูผู้สอนจะต้อง ลงไปให้ความสนใจกับแนวทางการเรียนรู้ของนักเรียนมากกว่าคำตอบ เพราะว่าการเน้นกระบวนการการเน้นกระบวนการคิดมันการการพูดเรื่องกระบวนการคิดมันจะต้องมันต้องดูระหว่างทำว่าเด็กคิดยังไงนะคะประการถัดไปก็คือ เอ่อเวลาที่นักเรียนเสนอแนวคิดต่างๆขึ้นมาคงต้องอันนี้อาจารย์ยุทธก็ก็ไม่ต้องตอบก็ได้นะคะถามอาจารย์ยุทธเฉยๆว่าอาจารย์จะรู้ได้ไงว่าอาจารย์จะเรียกใคร เป็นคนเสนอเรามีเหตุผลอะไรในการที่จะเรียกคนนี้ขึ้นนำเสนอเพราะเราเพราะเราดูอะไรจากที่เขาทำที่เกิดขึ้นนะคะจริงๆแล้ว ถ้าเราไปดูชั้นเรียนที่ที่ที่ใช้กระบวนการอะไรต่างๆที่อาจารย์เจษฎ์พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นภาพของ การที่จะไปหยุดนิ่งอยู่กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพราะว่าไปติดใจวิธีทำของนักเรียนแต่ถ้าชั้นเรียนวันนี้นี่ฉันดูไปแล้วฉันก็พอกรุ๊ปได้ว่าเด็กคิดยังไงมีกี่แบบ โดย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 ในในแง่คณิตศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นในตัวเรื่องของการเรียนรู้ของนักเรียนที่เกิดขึ้นในขณะที่เราเราให้เขาทำงานเนี่ยฉันคิดว่านั้นเราอาจจะต้องพยายาม ฝึกนักเรียนเขาจะทดเขาจะเขียนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราในฐานะเป็นครูเราอาจจะต้องจับประเด็นต่างๆเหล่านั้นนะคะแล้วก็ ในเรื่องของตัวอันนี้ฉันไม่ทราบฉันต้องต้องถามอาจารย์ยงยุทธเพราะฉันไม่ได้คุ้นเคยกับอาจารย์ช่วยคิดด้วยกันแล้วกัน คือโดยลักษณะโดยทั่วไปเวลาที่เราให้นักเรียนทำงานนี่ตามปกตินะคะฉันไม่ค่อยพูดนะคะ อันนี้อันนี้ต้องถามอาจารย์ยงยุทธอาจจะเคยลองมาแล้วว่าถ้าเราจะคือฉันบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงไม่เคยทำนะคะอันนี้อันนี้ต้องยอมรับเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมานั่งคิดว่าพวกเราที่มาดูเนี่ยช่วยดูซิว่าถ้าวิธีการอย่างที่อาจารย์ยงยุทธใช้แล้วมันมันน่าสนใจมันใช้ได้ดีแล้วฉันฟังดูที่เด็กสรุปก็น่าจะดีนะคะก็น่าจะดี แต่ว่าถ้าอย่างสมมติว่าดิฉันเป็นคนสอนตามปกติแล้วถ้าเด็กทำงานฉันไม่พูดอะไรนะคะฉันจะดูมากกว่า จะไม่ค่อยพูดอะไรสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเราจะเดินจับประเด็นแต่ว่าอันนี้ก็เป็นภาพที่ชี้ให้เห็นว่าเวลาที่คุณครูมาเรียนรู้เนี่ยครูจะต้องนึกเนี่ยว่าที่อาจารย์ยุทธทำเนี่ยทำไมเขาถึงเขาถึงทำอย่างนี้เพราะอะไรมันมันแต่ละแต่ละแห่งก็มีเหตุผลของตัวเองใช่ไหมคะว่าเพราะอะไรถึงถึงเป็นอย่างนี้ลักษณะโจทย์ที่อาจารย์พูดถึงว่ามันอาจจะดูเยอะไปแนะนำนั่นก็เป็นเป็นข้อคิดเห็นเนาะที่ที่เราจะเรียนรู้อาจารย์ยุทธอาจจะมีเหตุผลว่าที่เราให้โจทย์มาลักษณะโจทย์เป็นแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าในในส่วนตัวฉันเองฉันฉันคิดว่าไอ้ตัวลักษณะโจทย์ที่อาจารย์ยุทธให้มาจะเป็นลักษณะเหมือนโจทย์คณิตศาสตร์เยอะมากแต่ในขณะที่เราสอนถ้าจะเน้นกระบวนการคิดอาจารย์ยุทธต้องหาโจทย์ที่มันเปิดกว่านี้ ในการเช่นตอนท้ายๆหลังๆเห็นไหมคะเรื่องศูนย์เปอร์เซ็นต์เรื่องอะไรต่างๆพวกนั้นน่ะแต่ว่าเอ่อมันอาจารย์ยุทธก็คงมีเหตุผลว่าเอาไว้ข้างท้ายเพื่อจะให้เด็กให้เหตุผลได้อย่างไรแล้วก็ การสรุปบทเรียนก็ก็ถือว่านักเรียนนักเรียนที่สรุปก็โดยหลักพ่ออาจารย์ถามถามเป็นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเด็กก็จะตอบเชิงเศรษฐกิจพอเพียงแต่ในขณะที่เด็กผู้หญิงคนสุดท้ายนั้นสรุปเขาสรุปทั้งเศรษฐกิจพอเพียงและเนื้อหาคณิตศาสตร์ที่ที่เขาใช้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นฉันคิดว่าตัว ตัวการพัฒนากระบวนการคิดของนักเรียนเนี่ยมันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะทำยังไงให้เด็ก คิดที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่การคำนวณอะอย่างเดียวอะถ้าจะดู process นั้นก็ก็ฝากไว้นะคะเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเราเราจะเห็นนักเรียนส่วนใหญ่ทำเนี่ยจะเป็นคำนวณแล้วก็ตอบเพราะแต่ไม่ได้อันอื่นก็มีอยู่บ้างแสดงว่าที่โรงเรียนที่โรงเรียนปริ้นทำอยู่นั้นก็เป็นการที่ว่าฝึกเด็กเนาะให้เข้าใจให้รู้จัก ว่าเศรษฐกิจพอเพียงไอ้สามห่วงสองอะไรที่ฉันก็เรียกยังไม่ค่อยถูกเนี่ยนะคะ มันเอามาใช้ได้อย่างไรบ้างใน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 เชิงคณิตศาสตร์นะคะอันนี้ก็เราเราดูชั้นเรียนเราเราเห็นอันเดียวเนี่ยเราจะไปบอกว่าดีไม่ดีเราไม่ได้พูดในแง่นั้นแต่เราพูดบนฐานของสิ่งที่มันปรากฏขึ้นในชั้นเรียนเท่านั้นเองซึ่ง ในกระบวนการเรียนรู้ต่างๆพวกนี้เราเราไม่ได้บอกว่าใครดีไม่ดีนะคะเพียงแต่บอกว่าอาจารย์ผู้สอนแต่ละท่านก็มีเหตุผลว่าเพราะอะไรถึงถึงทำอย่างนี้แล้วก็ตัวตัวนักเรียนเองถ้าเขาทำอยู่เป็นกิจวัตร เวลาเข้ามาให้เราดูชั้นเรียนเพราะไม่ได้ไปดูฉันอยากให้ไปดูโรงเรียนจริงๆนะคะถ้าพูดกันจริงๆอยากให้ถูกไปดูที่โรงเรียนจริงๆไม่ อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งในการเรียนรู้ถ้าเราจะตัดสินว่าเป็นยังไงเราอาจจะต้องดูโรงเรียนจริงๆแต่ว่าอย่างที่บอกคือเด็กโรงเรียนปริ้นก็ ค่อนข้างเนาะค่อนข้างที่จะอะไรฮะในฐานความรู้ก็ดีในภูมิหลังก็ดีอะไรต่างๆก็ดีก็ก็จะไม่ได้มีปัญหาเรื่องอื่นมากนักนะคะในในส่วนของการเรียนรู้ก็ขอบคุณอาจารย์ยงยุทธมากๆนะคะเพราะว่า ก็ทำให้เรียนรู้ว่าจะทำยังไงสอนเศรษฐกิจพอเพียงดีอะไรเงี้ยขอบคุณมากค่ะ
ครับลำดับสุดท้ายนะครับ ก็ขอเรียนเชิญผู้ทรงวุฒิจากมูลนิธิสยามกัมมาจลครับคุณปิยพรจิตครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชวนดิฉันมาร่วมเรียนรู้ด้วยฉันได้เรียนรู้มากมายเลยจากอาจารย์ยงยุทธแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิทุกๆท่านนะคะ เอ่อนั้นต้องออกตัวก่อนนะดิฉันไม่ใช่ ครูสอนคณิตศาสตร์นะคะอาจจะมีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์อยู่บ้างนะคะ แต่ว่าดิฉันจะพูดต่อไปนี้เนี่ยด้วย หลัก อิงของดิฉันก็คือเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เอ่อ เป็นอย่างไรท่านกลับไปอ่านหนังสือเองแล้วกันนะคะหลายท่านก็น่าจะได้อ่านหนังสือเล่มนี้ไปมากโขอยู่แล้วคือหลักๆก็คือเรื่องของการเรียนรู้จากการการปฏิบัติเรียนรู้ให้เกิดการพัฒนาทักษะ ขึ้นมาของเด็กเองทีนี้ประเด็นที่ฉันสนใจก็คือว่า เอ่อ อาจารย์ยงยุทธเริ่มสอนเนี่ยโดยการชี้ให้เห็นว่า ไอ้การบทเรียนที่เราจะเรียนต่อไปนี้ มันใกล้ตัวนะ มันมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันเป็นทฤษฎีจ๋าแล้วก็ไกลตัว ซึ่งตรงเนี้ยก็ทำให้เด็กเนี่ยก็เริ่มที่จะ คึกคักขึ้น มาสักเล็กน้อยทั้งๆที่อาจจะรู้สึกประหม่าอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าหน้าตาห้องเรียนของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะทีเดียว นะคะแต่ไอการที่คุณครูได้ชี้ให้เห็นไอการเรียนการสอนต่อไปนี้เนี่ยว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวเนี่ยซึ่งเด็กเอาไปใช้ได้มันก็จะทำให้เด็กเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกที่ดีกับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะนั้นเคยมีประสบการณ์การเรียนนะคะในหลายๆวิชาเช่นวิชาเคมีบางบางบทเรียนฟิสิกส์บางบาง บทเรียน แม้เด็กก็จะบ่นว่าจะเรียนไปทำไมเนี่ยแล้วเอาไปใช้ในชีวิตไม่ได้เด็กก็ไม่มี motivation ในการเรียนความสนใจในห้องเรียนก็หายไปแล้วครึ่งหนึ่ง แต่อาจารย์อาจารย์ยงยุทธเนี่ยได้ได้ทำประเด็นตรงนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะน่าสนใจ และสิ่งที่ฉันเห็นว่าท่านอาจารย์ยกคำถามเชิงคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวกับร้อยละเนี่ยแต่ละคำถามเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่จำลองสถานการณ์จริงในชีวิต เพราะฉะนั้นเด็กก็ได้เรียนรู้จากชีวิตมากมายในในจากวิชานี้นะคะ อันหนึ่งที่ฉันคิดว่าน่าสนใจทีเดียวก็คือว่า ท่านอาจารย์ยงยุทธเนี่ย ได้สอนสองอย่างไม่รู้ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะอาจารย์ต้องต้องตอบ เองนะคะ คือว่านั้นจับจากการการนั่งดูเนี่ย อาจารย์สอนสองอย่าง อาจารย์สอน concept ของการการ ของเรื่องร้อยละเนี่ย กับสอนการนำไปใช้ในชีวิตโดยที่บวกเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปด้วยนะคะท่านไม่ได้แยกอย่างหนึ่งอย่างใดท่านไม่ได้เอาอย่างหนึ่งอย่างใดเป็นหลักแต่ท่าน blend สองอย่างเนี่ยเข้าด้วยกัน นะคะแล้วเน้นสนใจเน้นได้เรียนรู้คณิตศาสตร์กลับมาเรียนรู้คณิตศาสตร์ร้อยละอีกทีนะอาจารย์ยงยุทธแล้วก็สนุกกับอาจารย์ด้วยก็คือว่าอาจารย์สอน concept ของของร้อยละ ขอต่อเวลาหน่อยได้ไหม คือคือ concept ของร้อยละอาจารย์สอนตลอดเวลานะคะแต่สอนให้เด็กเนี่ยเรียนรู้จากการลงมือทำและคิดเองนะคะ เพียงแต่มีอยู่นิดหนึ่งที่ฉันอยากจะเติมตรงนี้ก็คือไอ้ concept ที่ว่าเนี่ย ตอนสุดท้ายจะขมวดน้อยไปหน่อยนะคะ แต่ที่น่าสนใจก็คือเด็กคิดเองเด็กชี้ประเด็นเองเช่น ร้อยละของของของสองสิ่งเนี่ย มันเอามารวมกันไม่ได้นะคะ มันเป็น concept นะแล้วดิฉันก็วาด ทีมดิฉันอยู่เรื่อยๆเวลาคุณอธิบายความคุณเอาแอปเปิลกับส้มเนี่ยมาเปรียบเทียบกันแล้วมันจะเปรียบเทียบกันได้อย่างไร นะคะ วันนี้เด็กก็ได้เรียนรู้เรื่องอย่างเงี้ยผ่านเรื่องร้อยละเพราะร้อยละเอามาบวกกันไม่ได้ไอ้ของสองสิ่งนะคะความยาวความกว้างนะคะ concept ต่างๆแบบนี้ได้เรียนจากทุกๆข้อเลยนะคะแสดงว่าอาจารย์ยงยุทธเนี่ยทำการบ้านมาเยอะ ท่านแม่นในเรื่องของ concept ที่จะให้เด็กแต่ท่านไม่บอกเลยท่านไม่บอกอ่ะนักเรียนนะร้อยละเนี่ยนะ concept มันมีอยู่นี้หนึ่งสองสามสี่แต่ท่านให้เด็กค่อยๆจับประเด็นเองนะได้เรียกว่าตกผลึกความคิดของตัวเองร่วมกันทั้งห้องตรงนี้น่าสนใจแล้วจะเวลาเด็กตอบผิดเนี่ยท่านก็ไม่ได้ไปชี้ว่าอันนี้ผิดแต่ท่านใช้เทคนิคว่าลองหาคำตอบใหม่สิแล้วค่อยๆอ้อมในที่สุดแล้วเนี่ย เด็กก็จะได้ concept เหมือนกันทั้งห้องนะคะตรงนี้น่าสนใจเพียงแต่ทำตรงนี้เนี่ยให้ชัดขึ้นในช่วงท้ายนะคะจะทำให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้นะคะตรงนี้เนี่ยเรียนชอบมากนะคะคือไม่ชี้ถูกไม่ชี้ผิดแล้วให้เด็กเรียนรู้เนี่ยจากการคิดเองมันเป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะที่ที่เด็กเนี่ยค่อยๆเดินจากการเรียนรู้คณิตศาสตร์เนี่ยจากการหา concept ด้วยตัวเองเทคนิคแบบนี้เนี่ยที่สิงคโปร์ใช้เยอะ นะคะแต่ว่าบ้านเราอาจจะใช้ใช้น้อยไปหน่อยนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยคุณครูเนี่ยท่านคุณครูยงยุทธเนี่ยท่านเอ่อ เน้นเรื่องของการ ให้เด็กเนี่ย อธิบายความว่าทำไมคิดแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กจะไม่ลืมอะค่ะเด็กจะเรียนรู้เพราะว่าเด็กอธิบายความตลอดเวลาว่าเพราะอะไรที่เด็กคิดแบบนั้นเพราะถ้าถ้ามองในเชิงของ brain base นะคะเด็กเนี่ยได้เรียนรู้จากลองผิดและลองถูกแล้วก็ลงมือทำคือคำนวณเองแล้วตัดสินใจว่าใช่ไม่ใช่อย่างไรเพราะอะไรนะคะเด็กจะจะจะเรียนรู้ตรงนี้เยอะเลยนะในขณะเดียวกันเนี่ยท่านมีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้ ในวิชาได้น่าสนใจนะคะเอ่ออาจารย์ดุสิตเนี่ยท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญท่านอาจจะตอบได้ดีกว่าฉันแต่สิ่งที่ดิฉันเห็นเนี่ยท่านใช้เงื่อนไขของความรู้ นะคะ มาเป็นประตูเปิดทำให้เด็กเนี่ยเข้าใจเรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทุกครั้งจะตัดสินใจมีความรู้เพียงพอหรือไม่นะคะแล้วสมเหตุสมผลหรือไม่นะคะมีกระบวนการอย่างไรเพราะฉะนั้นคำเศรษฐกิจพอเพียงสามห่วงสองเงื่อนไขพอประมาณมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกันนะคะภายใต้สองเงื่อนไขความรู้และคุณธรรมรับผิดชอบเนี่ย บางเรื่องเนี่ยนะมันก็อาจจะไปเรื่องของพอประมาณแก่ตัวแต่เรื่องเนี้ยเรื่องคณิตศาสตร์เนี่ยแล้วเป็นเรื่องวิชาการเนี่ยท่านใช้เรื่องของความรู้มาเป็นเงื่อนไขของการทำให้เด็กเรียนรู้นะคะประตูเปิดเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงห้าด้านเนี่ยท่านเปิดได้สวยทีเดียวนะแล้วทำให้เด็กเนี่ยรู้วิธีเอาไปใช้ได้ในชีวิตน่าสนใจเพราะทุกครั้งเด็กเวลาคิดเรื่องของการตัดสินใจจะถามเลยฉันมีความรู้พอหรือยัง นะ ถ้าไม่พอต้องไปหาความรู้เพิ่มอย่างไรนะคะเอ่อมันสมเหตุสมผลแค่ไหน นะคะแล้วก็ถ้าเติมเรื่องของความรับผิดชอบไปด้วยเนี่ยจะดีมากเลยว่านอกจากที่จะสมเหตุสมผลนะคะในเรื่องในด้านอื่นๆแล้วเนี่ยมันต้องสมเหตุสมผลในเรื่องของความรับผิดชอบด้วยเพราะฉะนั้นตรงตรงนี้ฉันก็ไม่ไม่มีอะไรเติมอะค่ะแต่คิดว่าเรื่องการสรุปถอดบทเรียน ท้ายห้องเนี่ยถ้าอาจารย์ยงยุทธใช้เวลาอีกสัก สามถึงห้า นาทีเนี่ยเด็กจะได้เรียนรู้ตรงนี้เนี่ยมากขึ้นอีกมากทีเดียวนะคะแต่สำหรับวันนี้ดิฉันก็ได้เรียนรู้จากท่านเยอะแล้วขอบพระคุณค่ะ
แล้วก็